อือหือกระบองเหล็กโคตรสวยนะทุกคนดูกระบองเขาดิผมว่ามาจากน้ำแข็งนะทุกคนถ้าเกิดว่าฟาดกระบองมาทีน้ำแข็งคงไม่แตกจากกระบองอะเนาะเพราะงั้นวันนี้เราทำการมาสุ่มยับยับเลยฮะทุกคนผมจะสุ่มเท่าที่มีฮะทุกคนมาลูกแก้วเรามีหนึ่งร้อยอันใช่ไหมเราแลกเศษไปก่อนเลยแล้วกันมาฮะแลกได้สิบเศษเนาะก่อนหน้านี้ผมทำการสุ่มแล้วฮะมีสามสิบเศษใช่ไหมตอนนี้เราแลกไปได้ก็เหลือสี่สิบเศษฮะตอนนี้ผมบอกเลยว่า skin อะโคตรเท่ผมบอกให้แหละคือผมอยากเห็น skill มากเลยฮะ คือถึงแม้ว่าเราอยากได้ขนาดไหนเราต้องจะอดทนรอนะทุกคนว่าผมไม่มีไงเพราะงั้นเราต้องอดทนรอเก็บแค่นิดนึงฮะทุกคนพรุ่งนี้ไม่ก็อีกวันนึงได้ได้นั้นเราขอมาดูในอัลบั้มก่อนละกัน
Okay.
โมเดลมันจะเป็นยังไงไหนดูซิกระบองเหล็กเนี่ยมากับเกียวกะโลล่าชุดว่ายน้ำ มาทุกคนไม่ใช่สิชุดกันหนาวเออนะโอเคมานี่ฮะทุกคนอยู่ค่ายซิลแฟงเนาะนี่โอ้โหโคตรเฟี้ยวฮะโอ้โหฟันหนึ่งทีเนาะก็ถือว่าเป็นละครที่โคตรดีอ่ะทุกคนดูดิโมเดลทำมาดีฮะเหมือนลิงน้ำแข็งเลย นี่โอ้ทรงผมนี้ก็เท่เหมือนกันเนี่ยทรงผมโคตรเฟี้ยวอ่ะสิ่งที่ผมชอบหลักๆเลยก็คือกระบองแหละฮะทุกคนว่าผมชอบน้ำแข็งมากเลยไงโอเคไหนดูสิ เฮ้ยท่านี้เฮ้ย ulti ไหมเนี่ยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันฮะทุกคนแต่ว่ามันตีโฮมนะสวิงเยอะขนาดนี้ได้เป็น ulti มั้ง ไม่รู้เหมือนกันฮะทุกคนเรามารอดูดีกว่าท่านี้คือผมเคยเห็นในอนิเมะอยู่ นะโอเควิสาแคสเทิลเข้าสไตล์อะไรไม่รู้ฮะ ตีอย่างบ้าค่าทุกคนนะใช้ใจสู้ล้วนไงโอเคฮะงั้นก็มาดูกิจกรรมอื่นสิ อันนี้ก็ผ่านด่านเฉยๆนะอันนี้ เฮ้ยอันนี้อะไรคีบตุ๊กตาเหรอไม่น่าใช่คีบอะไรไม่รู้ลองคีบดูสิ ได้มาหนึ่งอันฮะได้อะไรมา อ๋ออะไรไม่รู้อะน่าจะไร้สาระฮะทุกคนไม่น่ามีอะไรเยอะอาจจะเป็นประโยชน์ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ โอเคตัวละครนี้มาคู่กับนี่ไงเกลกโลฮะแล้วก็จะมีนี่ด้วยไงอะตอมิกสุดหล่อเท่ของเรานะที่เรายังไม่มีโกเคสึแล้วก็พิกอนนะคือตัวละครพวกนี้เนี่ยในตู้ผมมีหมดแล้วไงเหลือแค่เกลกโลอะตอมิแล้วก็พิกอนแล้วก็โกเคสึไหนขอดูหน่อยซิเผื่อแลกได้อีกไงคือผมอยากได้มากเลยทุกคนเหลือแค่ยี่สิบกว่าเศษเองนะ เออแลกได้อ๋อนี้ได้ได้สองอันใช่ไหมงั้นก็แลกเลยแล้วกันฮะไม่รอช้าเลย โอเคหลังจากนั้นเราก็ทำการสุ่มครั้งหนึ่งพอนะทุกคนเพราะว่าลูกแก้วเรามีเท่านี้นะมา โอเคฮะใจหิมะสองอันนี่โอ้โหโคตรคุ้มเลยโอ้โหสุดยอดเลยทุกคนใช้ตั๋วอัญเชิญเมื่อกี้สองใบอืมแน่นี้มาเศษหนึ่งฮะเหลือสี่สิบสองเศษ โอเคงั้นวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ฮะหล่อเท่เหมือนกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสุ่มร้อยห้าสิบครั้งเนี่ยก็ได้มาห้าสิบอันนะนี่ผมสุ่มได้แค่หกสิบสามครั้งอยู่เลยมั้งจริงๆแล้วมันมี login เจ็ดวันด้วยฮะที่คนมาได้ไอหิมะที่เราไว้ใช้สุ่มอ่ะเออมาด้วยผมบอกให้นี่แหละคือคุ้มอ่ะในระหว่างนี้คือผมหากิจกรรมอื่นๆไงเผื่อมีซ่อนอยู่ไงแต่สุดท้ายก็ไม่น่ามีนะทุกคนสตาร์มาเอเวนเจอร์นี่คือสำคัญมากเราไม่ควรพลาดเล่นนะ โอเคฮะงั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับขอบคุณรับชมครับไว้ครั้งหน้าผมได้มาเมื่อไหร่ผมมารีวิวแน่นอนฮะทุกคนไว้เราดูได้เลยฮะทุกคน
界消えて。